เคยได้ยินใช่ไหมครับว่าอยากมีกล้ามต้องเวทเทรนนิ่งปวดเมื่อย ตึงกล้ามเนื้อ Flexibility exercise ช่วยได้ครับ จริงๆ แล้วเวทเทรนนิ่งคือรูปแบบหนึ่งของการออกกำลังกายแบบ resistance exercise หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านครับ จะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อให้มากยิ่งขึ้น เพิ่มมวลกล้ามเนื้อเพื่อป้องกันภาวะกล้ามเนื้อน้อยหรือกล้ามเนื้อฝ่อลีบ รวมถึงยังสามารถช่วยเพิ่มการเผาผลาญพลังงานต่อวันให้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ โดยปกติเมื่อเราอายุมากขึ้นนะครับ จะมีการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อลงในทุกๆ ปีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะนั้นการออกกำลังกายแบบ resistance exercise หรือ weight training เป็นกิจกรรมหรือเป็นการออกกำลังกายที่ควรทำเป็นประจำสม่ำเสมอ โดย resistance exercise หรือการออกกำลังกายแบบมีแรงต้าน เราสามารถใช้แรงต้านได้จากหลายรูปแบบครับ เช่น แรงต้านจากน้ำหนักตัวหรือ body weight แรงต้านจากอุปกรณ์ต่างๆครับ เช่นดัมเบล ขวดน้ำครับ ที่เรียกว่า free weight และแรงต้านจากเครื่องออกกำลังกายในฟิตเนสหรือที่เราเรียกกันว่า machine weight การออกกำลังกายแบบมีแรงต้านหรือ weight training นะครับ แนะนำให้ทำอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ โดยเน้นการฝึกกล้ามเนื้อมัดหลัก เช่น กล้ามเนื้ออก หลัง ไหล่ ขา แขน และลำตัวทำ แปดถึงสิบสอง ครั้ง สองถึงสี่ เซตต่อวันครับ บางท่านอาจจะรู้สึกเบื่อหรือไม่ชอบกับการออกกำลังกายแบบ resistance หรือ weight training นะครับ จริงๆ เราสามารถออกกำลังกายร่วมกันกับการ cardio หรือ aerobic exercise ได้ครับ เช่นการออกกำลังกายแบบ HIIT หรือ High Interval Intensity Training ก็จะเพิ่มความสนุกสนานให้รู้สึกอยากออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ Flexibility exercise ช่วยได้ครับ Flexibility exercise หรือที่เราคุ้นกันว่า stretching exercise เป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นและลดความตึงของกล้ามเนื้อ รวมถึงเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อให้ดียิ่งขึ้น แนะนำให้ออกกำลังกายด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้ออย่างน้อย สองถึงสาม วันต่อสัปดาห์นะครับ โดยการยืดเหยียดแบบ static stretching หรือการเกร็งค้าง สิบถึงสามสิบ วินาที เน้นไปที่กล้ามเนื้อมัดหลักครับ เช่น กล้ามเนื้ออก กล้ามเนื้อหลัง กล้ามเนื้อแขน กล้ามเนื้อไหล่ กล้ามเนื้อขา และลำตัวครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับสามารถทำได้ทุกช่วงเวลาระหว่างวันนะครับ โดยเราสามารถใช้เป็นการ warm up และ cool down ร่างกายก่อนและหลังออกกำลังกาย รวมไปถึงสามารถยืดระหว่างวัน เพื่อลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจากการทำงานก็ได้ครับ Flexibility exercise หรือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ เมื่อทำเป็นประจำสม่ำเสมอ จะช่วยให้กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวข้อต่อครับ ซึ่งจะส่งผลให้การใช้ชีวิตประจำวันหรือการเคลื่อนไหวร่างกายในแต่ละวันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้นะครับ การออกกำลังกายแบบ flexibility หรือ stretching exercise นะครับ ยังมีอีกหลายรูปแบบ ซึ่งจะเหมาะกับสถานการณ์ หรือการทำกิจกรรมต่างๆ แตกต่างกันออกไปครับ